คะแนนเต็มคือ 5 ดาว product ไหนที่มาให้ 5 ดาวบ้าง
ต้องให้ตัวเองแล้วแหละน่ากอดมากที่สุด <laughs> สวัสดีค่ะ พบกันมาอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Body Care ค่ะ บอกก่อนว่าสภาพผิวเราก็คือเป็นคนผิวแห้งถึงแห้งมาก ได้ลองนะคะหลายๆผลิตภัณฑ์ แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วดีกับตัวเองมากๆ ใช้แล้วชอบก็เลยมาเป็นคลิปวันนี้ค่ะ อย่างแรกมาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องคนนี้ค่ะ น้อง eucerin นะคะ PS5 Shower Oil ค่ะสำหรับใครที่กลัวว่าเอ้ยเป็นครีมอาบน้ำที่ผสมน้ำมันแล้วมันจะล้างออกยากไหม มันจะสะอาดหรือเปล่า อันนี้บอกเลยว่าอาบน้ำสะอาดแล้วก็ล้างออกง่ายค่ะ ใช้เหมือนครีมอาบน้ำปกติเลย แต่ความพิเศษที่ทำให้รักน้องก็คือนางให้ความชุ่มชื้นมากๆ คือหลังอาบน้ำเสร็จผิวมันชุ่มชื้นกักเก็บน้ำแบบในตัวเราได้ดี แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบ feeling ตอนอาบน้ำกับน้องคนนี้มากๆอะทุกคน คืออาบแล้วแบบให้นึกถึงไปสปา แบบ feel แบบถูตัวกับ oil แล้วโดนน้ำแล้วก็กลายเป็นน้ำนม อันนี้คือ texture เขาอย่างนั้นเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับใครที่ผิวแห้งมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับผิว sensitive ด้วยนะ จริงๆของ eucerin ที่เป็นลายครีมอาบน้ำนะคะ เราก็แนะนำอีกสูตรหนึ่งนะในลาย PS5 เหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเพราะวันนี้แบบไม่ได้หยิบมานะคะ ก็อันนั้นก็ดีค่ะ เป็นสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ เหมาะสำหรับผิว sensitive เหมือนกัน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเขาก็จะถูกลงกว่าเจ้าน้องคนนี้เนาะ ถ้าให้เปรียบเทียบกันก็คือน้องคนนี้ feel เหมือนแบบเป็นผู้หญิง น้องคนนั้นเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ความสัมผัสต่อเรือนร่างอะไรอย่างนี้ ก็ลองดูค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ สบู่แล้วก็ต้องมีการขัดผิวเนาะ สาวๆ อย่างเราต้องขัดผิวอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วมาใช้เป็น Frank Body นะคะสำหรับสูตรนี้ น้องอาจจะมีสภาพยับเยินนิดนึง เพราะว่าผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะคะ สครับไปแล้วก็คือไม่รู้สึกบาดผิว แล้วก็น้องมีกลิ่นหอม เดี๋ยวบีบให้ดู texture ก็ได้ ก็คือเลอะเทอะแล้วหนึ่ง น้องจะเหมือนเป็นสครับแบบกากกาแฟ แล้วก็กลิ่นหอม แล้วก็ที่สำคัญก็คือผลัดเซลล์ผิวได้ดี หลังการผลัดเซลล์ผิวเนี่ย เราก็รู้สึกว่าผิวเราอะกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ดูแบบเรียบเนียนนุ่มนวล แนะนำค่ะ ตัวนี้ราคาน่ารักแล้วก็ใช้ได้นาน คือถุงนี้เนี่ยซื้อมานานมากสครับไปไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งแล้วนะคะ ทั้งตัวก็ยังไม่หมด อันนี้ดีสครับค่ะ ซื้อ เขามีหลายสูตรนะคะ อาบน้ำแล้วสครับผิวแล้วต่อไปเป็นครีมบำรุงผิวค่ะ มาที่ตัวนี้นะคะ เราใช้ Physio Gel ตัวนี้ค่ะ สูตรสีแดงนะคะ เป็นสูตรสำหรับผิวแห้งมาก แห้งถึงขั้นแบบคันระคายเคืองอันนั้นเลยนะคะ ใช้แล้วผิวที่หลังเราสิวไม่ขึ้น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีในระดับหนึ่งเลย แต่อาจจะไม่ได้ยาวนานมากนะทุกคน แล้วก็เนื้อครีมเขาก็ค่อนข้างซึมซาบไว แต่ว่าเรามี oil ที่มาใช้คู่กับ lotion ตัวนี้นะคะทำให้เป็นตัวที่แบบ combo set แล้วก็ผิวเราชุ่มชื้นยาวนานขึ้น ก็คือตัวนี้เลยจ้า เป็น clarins oil นะคะ เป็น body oil เราใช้อยู่ 2 สูตร หลักๆของตัวนี้นะคะก็คือ contour ผิวตัวก็คือลดอาการบวมน้ำแล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนชุ่มชื้นยาวนานขึ้นนะคะ ถ้าวิธีการใช้ก็คือใช้เหมือน oil เลยทุกคน อาจจะแบบหลังอาบน้ำแล้วก็ชโลมน้องไป แล้วก็ไปเปิดฝักบัวอาบน้ำเย็นอีกรอบ เพื่อกระตุ้นการทำงาน อันนั้นก็คือวิธีการที่เราอ่านมาจากเว็บของ clarins นะคะ แต่เราใช้น้องด้วยการมาผสมกับ lotion ตัวนี้ค่ะ มาใช้อันนี้ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นยาวนานกว่า แล้วเราก็ชอบ texture ที่แบบหลังทาลงไป ผิวเราก็ดูชุ่มชื้น แล้วก็มีความเงาเป็นประกายอะทุกคนดูแบบผิวสุขภาพดี แล้วน้องก็ซึมซาบไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแนะนำค่ะ อันนี้ลดอาการบวมน้ำเนาะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งหน้าตาเขาอาจจะคล้ายๆกันแต่การทำงานเขาแอบแตกต่างกันนะคะสำหรับตัว tonic treatment oil เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับพวกรอยแตกลายไปลดเลือนเนาะ เรื่องผิวแตกลายเรารู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เวลากับเขานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างรักษายาก เพราะฉะนั้นใช้ไปเรื่อยๆถึงจะเห็นผลนะคะ ความแตกต่างระหว่างตัว contour กับ tonic oil ตัวนี้นะคะ เท่าที่ใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าจะมีกลิ่นหอมที่เข้มข้นกว่า แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นมากกว่า คือมีความเข้มข้นกว่าตัว Contour Treatment Oil นะคะ แต่ทั้งสองตัวนี้ก็คือดีงาม วิธีการใช้บีบ lotion ที่แบบจะทาทั้งตัวนะคะ แล้วก็ผสม oil ลงไปประมาณ 1 หยดหรือ 1 หยดกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็จะแบบซึมซาบไปเนาะ เขาก็จะชุ่มชื้นซึมไปเลยนะคะ อย่ากังวลว่าความเป็น oil มันจะทำให้ผิวมันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าทำไมต้องเป็น clarins oil ทำไมไม่ใช้ body oil อะไรธรรมดาก็ได้ เราบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้แล้วมันโอเคก็คือใช้แค่ตรงนั้นก็ได้ แต่สำหรับเราอ่ะใช้ baby oil แล้วรู้สึกว่ามันแค่เคลือบผิวเรา แล้วมันไม่ซึมเข้าไป แล้วอีกอย่างก็คือทาไปแล้วมันอุดตันผิวเราทำให้แบบผิวที่หลังเราแบบสิวขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าใช้ตัวนี้ไม่เป็น ทาไปปุ๊บอยู่กับเราก็เหมือนแบบได้ผ่อนคลายไม่ต้องเข้าสปา แค่เข้าหาเราก็พออะไรอย่างเงี้ยเราใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่มันพองไปเยอะเพราะว่าทดลองใช้แบบทาทั้งตัวแบบชโลมเลยนะ คุ้มอ่ะอันนี้ก็คือเดือนนึงเพิ่งหมดไปแค่นี้เองอ่ะทาเช้าเย็นเราถือว่าแบบคุ้มค่ากับราคานะคะ แล้วก็ขวดหนึ่งใช้ได้นาน ต่อไปสิ่งที่จะลืมไม่ได้นะคะ ก็คือผิวมือแล้วก็เท้าคู่กันเลยจ้าเป็น clarins นะคะ hand cream แล้วก็เป็น foot cream นะคะ มาเริ่มกันที่ hand cream ก่อนนะคะ ก็คือเป็น Hand and Nail Treatment Cream ตัวนี้นะคะ เขามีความเข้มข้นสูงซึมไวนะคะ แล้วที่สำคัญที่ชอบก็คือนางจะมีกลิ่นสไตล์ clarins ที่แบบหอมอ่อนๆแบบผู้ดี
เป็น hand cream ที่ปริมาณเยอะนะ แต่ราคาก็ยังน่ารักอยู่
คือซื้อใช้ได้ไม่เปลือง ไม่ต้องเขียมเวลาแบบบีบใส่มือ พอโควิดเราก็จะแบบล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์บ่อย ผิวมือก็จะแห้งมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะมีความคันความแห้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบใส่ใจดูแลเขามากขึ้นนิดนึงนี่ แล้วเขาก็บำรุงเล็บด้วยนะ อันนี้เป็นครีมทาเท้านะคะ ก็คือบำรุงเท้าและเล็บด้วย ถ้าถามว่าแบบทำไมไม่ใช้ด้วยกัน คือเนื้อผลิตภัณฑ์เขาต่างกันนะทุกคน
ตอนแรกก็แบบแอบขี้เหนียวไงแบบหลอดเดียวมือเท้าได้ไหมไม่ได้จ้ะ
แล้วก็ทาไปบนเท้ามันก็ซึมไวนะคะบำรุงเล็บด้วย แล้วก็ทาไปปุ๊บเท้าเนียนเนียนนุ่มจริงๆอ่ะทุกคน เราอย่าเป็นคนสวยที่ส้นเท้าแตกหรือว่าหยาบกร้านนะ ก็คือดูแลผิวหน้าดูแลผิวตัวแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สาวๆมักจะลืมก็คือผิวคอ เราใช้lamerตัวนี้ คือก่อนหน้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจบริเวณคอเลย แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าส่องกระจกแล้ว ถ่ายรูปแล้วทำไม ผิวคอเราไม่น่ารักเลย น้องเริ่มแห้ง น้องเริ่มเหี่ยว มันทำให้เราดูแก่นะคะ เราก็เลยหาครีมที่แบบมาบำรุงเขาเป็นพิเศษ เนื้อครีมเขานะคะ ก็จะเป็น feel เหมือนเจลเจลนิดนึง ทาแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็สภาพผิวคอเราดีขึ้นแบบไม่เหี่ยวไม่แห้ง ดูน่ารักขึ้นนะทุกคน เวลาทาก็จะแบบ ซึมซาบไวแล้วก็ นี่ทาขึ้น
คือปกติเวลาทาผิวก็จะแบบ
เหมือนเน้นทุกอย่างให้แบบยกขึ้น
ยกขึ้นเพราะว่า
เหมือนทา lotion ถ้าลูบขาก็คือให้ลูบขึ้นสำหรับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ body care นะคะ ที่มายใช้แล้วเข้ากับผิวมายแบบทำให้ผิวมายชุ่มชื้นน่ากอด ไม่เชื่อก็ลองดูได้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งติดตามช่อง yahsis ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย